มาดูความแตกต่างของพิซซ่าสามเจ้านี้กันครับโค้กซื้อมาเป็นหน้าซีฟู้ดรวมและถาดกลางเหมือนกันทั้งสามเจ้านะครับของพิซซ่าคอมพานีหนึ่งแถมหนึ่งราคาสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทพิซซ่าฮัทหนึ่งแถมหนึ่งราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทโดมิโนพิซซ่าราคาถาดละสองร้อยสิบเก้าบาทมาลองชิมรสชาติครับเริ่มที่ของพิซซ่าคอมพานีนะครับโค้กสั่งเป็นแป้งหนานุ่มหน้าซีฟู้ดเดอะลุคครับเขาก็จะมีกุ้งหอยแมลงภู่หอยลายปลาหมึกปูอัดพริกหวานและก็หอมใหญ่ครับพิซซ่าคอมพานีครับไปครับคำโตๆ แป้งข้างนอกเนี่ยจะกรอบนิดๆส่วนข้างในเนี่ยจะออกนุ่มหนึบครับรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆจากซอสมะเขือเทศแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆส่วนรสหวานนี่แทบไม่มีเลยครับส่วนกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมกลิ่นซอสมะเขือเทศแล้วก็มีกลิ่นออริกาโน่กับกลิ่นชีสแบบอ่อนๆครับต่อไปของพิซซ่าฮัทนะครับเป็นแป้งหนานุ่มเหมือนกันหน้าซีฟู้ด extreme ครับเท่าที่โค้กเห็นก็จะมีกุ้งมีปูอัดหอยลายหอยแมลงภู่หอมใหญ่แล้วก็พริกหวานครับตอนที่สั่งในเว็บรายละเอียดเขาบอกว่ามีปลาหมึกด้วยนะครับแต่เท่าที่โค้กดูเนี่ยยังไม่เห็นเลยครับพิซซ่าฮัทครับไปครับคำโตๆ อืมอันนี้รสชาติเขาจะมีความหวานนิดๆแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆส่วนกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมกลิ่นซอสพิซซ่าเลยครับแล้วก็มีกลิ่นชีสตามมาแบบอ่อนๆตัวแป้งเนี่ยข้างนอกเขามีความกรอบเหมือนกันแต่รู้สึกว่าแป้งเขาจะหนากว่าแล้วก็นุ่มกว่านิดนึงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับโค้กเจอแล้วครับสรุปเขามีปลาหมึกมาให้ด้วยครับต่อไปของโดมิโนพิซซ่านะครับเป็นแป้งหนานุ่มเหมือนกันหน้าซีฟู้ดมาเนี่ยครับเท่าที่โค้กเห็นก็จะมีปูอัดกุ้งปลาหมึกหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหวานครับของโดมิโนพิซซ่าครับไปครับคำโตๆ อืม อันนี้ซอสเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยครับจะมีความหวานนำแล้วก็มีความเผ็ดๆด้วยครับแต่ความหวานเนี่ยจะไม่ได้หวานมากนะครับจะเป็นความหวานแบบพอดีพอดีกลิ่นโค้กอธิบายไม่ถูกครับเขาจะออกไปทางคล้ายๆกลิ่นซอส spicy ส่วนแป้งข้างนอกเขาจะมีความกรอบเหมือนกันข้างใน texture จะออกหนึบๆครับแล้วก็รู้สึกว่าแป้งเขาจะบางที่สุดในสามเจ้าเลยครับโค้กสรุปเลยนะครับเอาเรื่องแป้งก่อนนะครับทั้งสามเจ้าเนี่ยเขาเป็นแป้งหนานุ่มเหมือนกันแต่โค้กรู้สึกว่าของพิซซ่าฮัทเนี่ยเขามีความหนาและก็นุ่มเยอะที่สุดครับลองมาเป็นของพิซซ่าคอมพานีแต่ของพิซซ่าคอมพานีเนี่ย texture แป้งเขาจะออกหนึบๆครับส่วนของโดมิโน่เนี่ยแป้งเขาจะมีความบางมากที่สุดแต่ texture เนี่ยจะคล้ายๆของคอมพานีครับก็คือแป้งเขาจะมีความหนึบๆเรื่องความกรอบของแป้งข้างนอกนะครับทั้งสามเจ้าเนี่ยเขามีความกรอบใกล้เคียงกันเลยครับต่อไปเรื่องหน้าพิซซ่านะครับของพิซซ่าคอมพานีกับของพิซซ่าฮัทเนี่ยเขาใส่หน้ามาเหมือนกันแต่คนรู้สึกว่าของคอมพานีเนี่ยหน้าเขาจะแน่นกว่าของฮัทนิดนึงครับส่วนของโดมิโน่หน้าเขาจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับแต่พวกเนื้อสัตว์ที่เขาใส่มาเนี่ยขนาดชิ้นเขาใหญ่ที่สุดเลยครับต่อไปเรื่องรสชาตินะครับทั้งสามเจ้าเนี่ยเขามีรสชาติที่ไม่เหมือนกันเลยครับของพิซซ่าคอมพานีเนี่ยเขาจะออกไปทางเค็มๆแล้วก็มีความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศนิดๆครับของพิซซ่าฮัทเนี่ยเขาจะออกหวานนิดๆแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆครับส่วนของโดมิโน่ซอสเขาจะมีความเข้มข้นมากๆครับก็คือจะมีความหวานแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆครับแต่เขาจะไม่ได้หวานมากนะครับเขาจะออกหวานแบบกล ลางๆ ส่วนกลิ่นเขาจะหอมเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยครับ เหมือนที่โค้กอธิบายไว้ตอนแรกเลยครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินพิซซ่าหน้าอะไรและของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ